เรามาถ่ายอาหารกันที่ร้านเอมโอชอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้น้องแผนก็
ครับ ครับผม
ทำเมนู เอาจะแนะนำอะไรก่อนเลย
เริ่มต้นด้วยนี่ก็ได้ครับผมเป็นเมนูที่ทางร้านเรียกว่ามีขายได้ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยก็ได้ครับผมชื่อว่าปลาช่อนเดิมๆครับผมปลาช่อนทอดทั้งตัวครับผมเสิร์ฟพร้อมกับผักสดแล้วก็เป็นน้ำยำแบบพิเศษของทางร้านครับผมจะเป็นน้ำยำที่ใช้ คล้ายๆกับน้ำยำพริกเผาครับผม
รสแรกเข้าไปเค็มเผ็ด ไม่หวานแต่เผ็ดก็ไม่เผ็ดมากนะ
ใช่ครับไม่เผ็ดมาก
คนนี้กินได้อ่ะ
เพราะเหมือนว่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบไม่อยากให้มันรสชาติฉูดฉาดจนเกินไปจนทำให้ตัวปลาเนี่ยครับแบบไม่เด่นเท่าตัวปลา
สำคัญที่ปลาช่อนมันสดมากนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ทอดดีมากเลยน้ำมันใหม่เอี่ยมเลยล่ะอันเนี้ยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
เนื้อปลานี่นะหนังกับเนื้อกรอบเนื้อรอบนอกเนี่ยกรอบฟูขึ้นมาเลยนะแล้วก็ข้างในเนื้อขาวจั๊วะเลยเนื้อนุ่มอันนี้อร่อยมาต้องสั่งต่อไปกินอะไรดี
จะเป็นเมนูปลาที่จะเผ็ดขึ้นมาหน่อยครับผมเป็นเมนูปลาทับทิมราดพริกขี้หนูครับผม
นี่เลยทับทิมราดพริกขี้หนู
ราดพริกขี้หนูใช่ครับผม
น้ำราดนี่หอมพริกกลิ่นพริกขี้หนูเนี่ยหึ่งขึ้นมานะ
ปลา
แล้วก็รสเผ็ดนี่ติดปลายลิ้นเลยอร่อยมากนะทำให้คนเจริญอาหารมากอันนี้ขอแนะนำว่าเป็นเมนูที่ต้องสั่งปลาทับทิม
ราดพริกขี้หนูใช่ครับ
ราดพริกขี้หนูสุพรรณเอาอันนี้มาคั่นก่อน
เป็นเมนูผัดโป๊ยเซียนครับผมเป็นเมนูที่แบบอยู่กับคู่ร้านมานานมากแล้วครับแบบผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีครับผมเมนูนี้แบบไม่เผ็ดแล้วก็มีทั้งโปรตีนแล้วก็ผักครับผม
อร่อยเลยวุ้นเส้นเนี่ยนะเขาผัดตึงๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเข้าปากจะหอมวุ้นเส้นหอมกลิ่นกระทะ
หอมกลิ่นไข่ครับผม
ผัดโป๊ยเซียนก็ของ8อย่างใส่เข้าไปเหอะ
ใช่ครับ
นึกอะไรได้ก็ใส่เข้าไปอันนี้อะไรชูชี
อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนฉู่ฉี่แห้งครับผม
ปลาเนื้ออ่อนก็จากแม่น้ำท่าจีนนี่แหละปลาสุพรรณ
ครับผม
ปลาเนื้ออ่อนทอดได้เก่งมาก
กรอบทั้งตั้งแต่หัวถึงหางครับผมใช่ครับ
กร อบหัวยันหางใช่พริกแกงอร่อย
ครับผม
เด็กกินได้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดจัด
ใช่ครับอันนี้เป็นเมนูที่ไม่เผ็ดมากครับผมเด็กๆทานได้
นะ พริกแกงเนี่ย จะติดหวานเค็มรสจัดดีจริงๆเลยอะต้องบอกงั้นถ้าทานคู่กับข้าวนี่คือกำลังดีเลย
กำลังดีใช่ครับผม
กินแกงหน่อยสิเนี่ย
เป็นแกงพริกขี้หนูปลาลูกชิ้นปลากาย
พริกขี้หนูมาเป็นแบบว่า
ครึ่งส่วนครับ
ครึ่งสวนเลย หอมพริกมากเลยอันนี้อะไรอ่ะ
มะคังผัดฉ่าครับผมเครื่องแกงในจานนี้แล้วก็ทำเองครับผม
เครื่องแกงตำเองอีกเหมือนกัน
ครับผมใช่ครับ อันนี้หอมเครื่องแกงแน่นอนครับผมเพราะว่าเต็มที่
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้เครื่องแกงหอมอร่อยเหลือเกินไม่เผ็ดแต่มันจัดจ้านน้ำหูน้ำตาไหลเลยไม่เผ็ดกินได้ อร่อยมาก เนื้อปลาคังนี่อร่อยนุบหนับนุบหนับเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่องแกงเครื่อง
ใช่ครับ เครื่องให้เต็มที่ให้เยอะมาก
อร่อยมากเครื่องแกงอร่อยชนะเลิศจริงๆอ่ะเราจะกินของฝรั่งบ้างเรากินไทยเสร็จแล้วเมนูนี้เป็นเมนูพิเศษนะฮะท่านผู้ชมครับเราเรียกอะไรนะ
ครับผม พับผักขมครับผม
ไส้ข้างในก็จะเป็นผักขมสับ
ผักขมครับผมสับแล้วผัดครับผม
ผัดกับชีสนะแล้วก็ใส่แป้งห่อแล้วก็ไป
ครับผมแล้วก็ไปอบ
อบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับอบอีกที
นะครับอันนี้น่าจะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะ
ใช่ครับเมนูนี้เด็กนิยมสั่งมากครับผมถ้าเกิดน้องๆมานี่คือคุณพ่อแม่สั่งให้กินตลอดเลยครับ
ชนะเลิศนะแป้งบางและกรอบเมนูทั้งหมดเรามีสักกี่เมนูเนี่ย
ถ้าเกิดคร่าวๆก็ประมาณ300ครับผม
ในร้านเนี่ย เมนูประมาณ300 เมนู
200-300ครับผมใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาได้หลายต่อหลายครั้งแวะเวียนกันมาได้
ครับ